วันนี้พามาดูเดอะแก๊งฟันน้ำนมของคอกครับ มีตอนนี้คลอดมาแล้ว หกตัวแต่อยู่ข้างนอกนี่ห้าตัว นี่เดอะแก๊งฟันน้ำนมครับ ไอตัวขาวนั้นลูกผสมบีฟมาสเตอร์ ไอตัวยืนนี่ก็ลูกผสมบีฟ อันนี้ก็บีฟของอันนี้เป็นของโฟโด ตัวนี้บรามันเจ้าหวน ลูกของเจ้าหวน มาแล้วครับเดอะแก๊ง bye bye นี่ลูกผสมบีฟ นี่กับแม่ แม่ไทยใหญ่ ออกออกด่างๆครับตัวนี้ อ่าเจ้านั้นแม่เล่แต่ตอนนี้ก็แม่บรามัน อันนี้ลูกหวนนี่สวยเลยตัวนี้ตัวผู้ครับ เดอะแก๊งของข้อครับ อ่าตัวนี้แม่มันใหญ่หน่อย แก๊งลุก อ่าตัวนี้ได้สองเดือนแล้วครับตัวนี้ อืมอันนี้เจ้า พ่อเจ้าโฟโดครับตัวนี้ อันนี้ลูกบรามันนี่ก็สวย ลูกเจ้าหวน ใช้ได้ครับตัวนี้ทรงสวยใช้ได้เลย นะฮะ อันนี้ก็ได้เดือนกว่าครับ กับแม่ไทยใหญ่ครับแม่ขาวโบ๊ทเลยตัวนี้ สวยมากตัวนี้สวยสวยชอบ ก็ปีนี้มันจะมีคลอดประมาณเจ็ดตัวครับคลอดมาแล้วหกเหลือตัวหนึ่งอยู่ในท้อง นี่ส่ง smooth มากเลยผมชอบมากเลยตัวนี้ ถ้าได้ตัวเมียนี่แจ่มเลย ตัวนี้ตัวผู้ อันนี้ มาเล่นแล้วเล่นแล้ว มาเล่นครับมาเล่นครับ สงสัยงงๆอยู่ อันนี้อัปเดตให้ดูครับลูกๆคอก หรือแก๊งของคอกครับตัวนี้ นี่ดูตัวหนึ่ง นี่ นี่ลูกผสมบีฟ กับแม่ไทยใหญ่ ทรงก็ได้ครับตัวนี้ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ตัวหนึ่งครับ บีฟ กับแม่ไทยกลาง ขาวผสมดำ คลิปนี้ให้ดูวัวน้อย นี่อันนี้ก็ ลูกผสมบรามันครับตัวนี้ อันนี้ก็เพิ่งคลอดได้ประมาณสองอาทิตย์ครับ กินนมอยู่ ไอตัวผู้ครับตัวนี้ ตัวหนึ่ง อืม ตัวนี้ ลูกผสมบีฟ พ่อเจ้าเอาหล่อ อืมชื่อเด็กหญิงสายใหม่ นี่จด ซี หนึ่ง แน่นอนตัวนี้ นี่ได้ประมาณสามเดือนกว่าแล้ว กับแม่บาเล่ครับตัวนี้ อ่าโอเค คลิปนี้ให้ดูเด็กๆ เดอะแก๊งในคอกครับ